คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูการทำชั้นวางของนะครับทำเสร็จลองเทียบดูครับว่าระหว่างซื้อกับทำเองอันไหนจะถูกและสะดวกกับเรามากกว่ากัน ซึ่งผมใช้โครงสร้างเป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์นะครับ1นิ้วคูณ1นิ้วหนา 1.5 มิลลิเมตรผมได้มาจากร้านขายวัสดุก่อสร้างแถวบ้าน 150 บาทนะครับทั้งหมด 5 เส้น แล้วก็นำมาตัดแบ่งตามความยาวที่เราออกแบบไว้นะครับผมจะมาจุดวัดทำคนเดียวก็ใช้แม่เหล็กช่วยยึดนะครับ หลังจากเสร็จก็มาประกอบโครงสร้างเชื่อมนะครับ สูงอยู่ที่ 2 เมตร กว้าง 60 เซนติเมตรยาว 80 เซนติเมตรนะครับ ความสูงในแต่ละชั้นเรากำหนดเองนะครับ ข้อดีของการทำงานคนเดียวทำงานเองนะครับ เมื่อโครงสร้างเสร็จนะครับ เราก็จะไปทาสีพ่นสเปรย์นะครับ เคลือบสีดำเงาด้านได้มากระป๋องละ 75 บาท ซื้อมา 1 กระป๋องใช้หมดพอดี ปล่อยไว้ให้แห้ง แล้วก็มาตัดไม้ทำตัวชั้น ผมใช้ไม้แบบไม้ยางพาราหน้า 8 นิ้วยาว 3 เมตร ราคา 265 บาท ผมซื้อมา 5 แผ่นนำมาตัดแบ่งเป็นแผ่นแผ่นละ 60 เซนติเมตร ไม้แผ่นหนึ่งตัดแบ่งออกได้ 5 แผ่นนะครับ ซึ่งแต่ละชั้นนะครับจะใช้ชั้นละ 4 แผ่นพอดีเป๊ะ แผ่นที่อยู่ขอบติดเสานะครับ ผมก็จะตัดมุมให้ประกบเข้ากับเสาได้ งานไม้กับงานเหล็กนะครับสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียด ถ้าสมมุติเราเครื่องมือไม่ครบ อุปกรณ์ไม่ครบเนี่ยพลาดขึ้นมาเราจะแก้ไขได้ยากมาก ในการทำชั้นวางตัวนี้ผมก็พลาดไป 1 จุดนะครับ ซึ่งก็คือตัวที่อยู่ในมุมมันแล้วผมตัดน้อยเกินไป ตัดเข้าไม่ลึกเท่าไหร่ ทีนี้มันเลยทำให้มันเข้าไม่ได้ ผมต้องใช้กระดาษทรายขัดไปเรื่อยๆ เพราะมันตัดไม่ได้แล้วเหลือเล็กน้อยนะครับ อุปกรณ์เราไม่มีมีแต่เลื่อยใบเดียวนะครับ เลื่อยมือตัวนั้นที่เราใช้ทำตัดเสร็จผมก็จะวางเรียงเทียบดูก่อนนะครับ ว่าเข้ากันได้พอดีไหม ในการเทียบผมก็จะเทียบใส่ทุกชั้นเลยนะครับ ก็ด้วยความที่มันเป็นงานไม้นะครับ เราพลาดขึ้นมาเราจะได้ไปนั่งขัดทีละนิดทีละนิด ฉะนั้นเราค่อยๆทำไปแบบนี้มันจะดีต่อตัวเรา แล้วก็ไม่เสียเวลาเปล่าๆนะครับ เราวางครบจนเสร็จมันเมื่อได้พอดีแล้ว เราก็จะมาวางเรียง แล้วก็ทำการทาสีต่อนะครับ สีที่ใช้นะครับก็จะเป็นสีทาเคลือบใสเฉยๆนะครับ เพื่อต้องการโชว์ลายไม้ ผมไม่ได้ใส่สีเพิ่มเติมอะไร สีที่ได้ก็จะเป็นสีของไม้เองนะครับ แต่ก็จะมีความเงาขึ้นมานิดนึงครับ ผมซื้อมา 1 กระปุกกระปุกละ 294 บาท ใช้ไม่หมดนะครับ เหลือครึ่งถัง ทิ้งไว้ให้สีแห้งประมาณ 2 ชั่วโมง หรือจะทิ้งข้ามวันเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาประกอบใส่ชั้น เราจะยิงสกรูยึดกับไม้ทุกแผ่น โดยการยิงหัวสกรูนะครับ เราจะฝังลงไปให้เสมอกับเนื้อไม้แผ่นไม้นะครับ เพื่อที่ไม่ให้เป็นตอขึ้นมา สกรูผมได้มา 1 ถุงมี 100 ตัวนะครับ ราคา 167 บาท สรุปรวมทั้งหมดที่ผมใช้ในการทำชั้นวางนี้ไม่รวมอุปกรณ์เครื่องมือประมาณ 2,600 บาทสำหรับเพื่อนๆที่มีแผนจะสร้างเองก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถึงความสะดวกของตัวเองสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ